กับสบายดีแหละสวัสดีเด้อเอฟซีกันเบิดสู่ขูสู่คนเป็นพี่น้องพังลาวพังไทยหรือต่างประเทศกันยินดีกับสู่ซองบ่อนงใจดีซานอลอีกแล้ววันนี้กับทพาพี่พาน้องลงหวยลงหูพี่น้องเลยออกป่าออกดอนก่อนพี่น้องเลยไม่นี้ก็ได้กับไปสามคนคือเก้าไม่นี้กับพี่น้องเลยทางลูกทางเมียพี่น้องเลยโดยเดย์อหวยแล้วพี่น้องเลยอยากมาแต่เศร้าเพราะอะไรพี่น้องเ้ย ักไก่พี่น้องเอ้ยประมาณสี่โลกว่าพี่น้องเอ้ยฟังไก่แต่บ้านมาห้าหุยพี่น้องเอ้ยโดยไปพี่น้องเมขาลายายหางเนาะพี่น้องเนาะพักกันย่างไปทังหัวตังหูต้องกันเลยไปหาเขียดหาลูกไม้พี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเมขาลายายหางพี่น้องเอ้ยลงไปทังหัวตังหูต้องกันเลยพี่น้องเอ้ยโดยเถ้าป่าแถวดอนพี่น้องเออเท้วทงไหอยทงนาพี่น้องเอ้ย หอยทงนาอยู่ตามป่าตามดอนพี่น้องเอ้ยทางบ้านข่อยเบ็ดนี่ได้พี่น้องเอ้ยมีแต่โคกแต่ป่าแต่ดอนพี่น้องเอ้ยหอยหน้าคนกับตำโคกตามป่าพี่น้องเอ้ยอยู่จกจกอยู่แจ๊กตามหอยหน้ามันบเป็นทงพี่น้องเอ้ยมีแต่โคกโคกดงพี่น้องเอ้ยทั้งหัวกับทั้งโคกทั้งดงทงนี้่เขาจเอาเห็ดป่าอ้อยป่าคาพี่น้องเอ้ยช้อนอ้อยชวอนยังผมกเจ้ามีทึนมีฮอนเนาะพี่น้องเนาะ คอยบบุมียังกะพอได้แต่หากบหาเขียดกินพี่น้องเลยซื้อกับปองข้าวโลกินพอได้เลี้ยงลูกพี่น้องเลยโดยไปซี่ชื่ออะไรแต่ละมือพี่น้องเลยทั้งคอยบุปไปร้องเถอดคอยบุปไปกับทั้งลูกทั้งเมียไปพี่น้องเลยกับไุ้งคอยอยู่หลังจากได้เก็บได้โชว์ขึ้นมาพี่น้องเลยทั้งทั้งเมียก็ได้โดยใกล้ชิมหัวยแล้วพี่น้องเลยหัวไหล่หัวยังกะซชื้อไทยพี่น้องเบุ้งไม้พี่น้องเอ้ยโดย

ลงหวยแล้วพี่น้องเอ้ยบบบนี้พอดหวยเลยพี่น้องเอ้ยโอปาฮาตกหวยพี่น้องปาาไปตกตะพังโคตรอันนี้ปาฮาตกทังก้อนสั้นพี่น้องเอ้ยทางลูปหกกรไดเอ้ะไปตกหวยอันนี้มาแต่ว้าวปาตกพี่น้องเอ้ย ตกห่วยพี่น้องเลยอาตกปุ่มลงเลยขึ้นเรือเลึ้นเรือพี่น้องเลยเอามาแต่คอยมาถ่ายลูกถ่ายถ่ายลูกทั้งทตาพังวัวทั้งนั้นผมพี่งอยพี่เขาพังอะไรเด้ลงตั้งยืนเลยบนเตปร่มพี่น้องเลยอ่าตกสีแดงเป็นพี่น้องเลยหาลูกไม้ตามโคนห่วยพี่น้องเลยทั้งลูกโคตรอยู่พี่น้องเลยอ่าตกธรรมดาพี่น้องเลยเห็นปะ

mà các bạn thôi dậu thì nào đây lục mạnh thì nào đây lục mạnh vùng đây thằng lục hạng ở đây nè mình thì nào Mẹ thằng mè với hai thân thì nào đây thằng khỏi hai thì thân hội thì nào đây côn hội cuối cô khiệt bẩn còn phía nào rồi mi khiệt sai là cái mi kiệt chờ na kiệt mổ là phía nào rồi Kiệt nấm tao lái kiệt, phía nào rồi น้ำใไงไดู้่้น้าทแล้วไปตองหมุ variance, i, chaud, a, a way, นตาปไปตองอยู่ <functions> you mm -hmm. โอ้พี่น้องโอ้ยปู ừ, bố ครับได้ này พี่น้อง bố ปู

đó, vô lực rồi. thế nào rồi ออกตัวเบพี่น้องเลยมาพีนี่ได้พี่น้องเลยากินมันนอกมันนามากินของธรรมชาติพี่น้องเลยเขี้ยบกกัูพี่น้องเลยหัวหัูไก่เต๋อพี่น้องมาก็ได้ตโลกว่าถึมาหัวหงูแถบ้านมา

แล้วค่ะบ้อมีน้ำเได้พี่น้องเอ้ยพี่น้อง

ทำบ่พี่น้องเลยทำิ่นทำไม่ปีกไม่น้อะไรทำปีกใบไมปีกเข็มนะพี่น้องหลายเลายะดับระดปีกเข็มปกไปเขาโกนเลยปีกเข็มต้นดัเลยพี่น้องปีกใบไม้ห้องห้องปีกหลายหัวาจปีกพี่น้องเลยก้าลงลงได้ยุ่ธ์ทาไหนึงลงแสลายก็บไรยา พข้าวพีเข็มต้วน้าก็จะมีพีเข็มน้อยหน่อยไร้เก็บเก็ดน้อย,อยเ,ยเ,นนอยเยต้นตรงน้ำนั้นสบ,บายดีเด้อพี่น้องสิ่งสมาชมคลิปขอคลิปนี้สุขกายสุขใจสุขกายสบายใจความเจ็บเบาได้ความไข้บ่อยมีร่ำรวยเบ้อสูขคู่คนเบ้ดสมองสุบ,บอัติสีหักแพง คลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้เด้อทางขอมาหากินพี่น้องเอ้ยกดติดตามแน่พี่น้องเอ้ยขอความขอบใจทางพี่น้องก,กดได้กดแชร์ให้แล้วก็ติดตามให้ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห,งห้งสุขภาพแข็งแรงเดินทางด้วยความตลอดปลอดภัยให้สุขกายสุขใจสุขกายสบายใจเด้อรับให้รวยเก่งปากปังสาธุคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อ,องขอความว่าสบายดีสบายดี